อุ้ยได้อยู่เด้อปลาสกางสามตัวพุ่นนะนี่พี่น้องได้อยู่ก็ส่วนหลายถือกอยู่โซนฟากนั้นเนาะ โบเขี้ยวอันเฮเอาว่าสามเฮอที่เฮ็ดหนาเพิ่นหั่นน่ะตกกาเหลือหั่นน่ะโอ้ได้อยู่บ่นี่นะรู้ไหมคือว่าเต็มเลย
ได้ขี้เถ้า
นี่นะแม่ตัวป่านะมาเต้สิเดี๋ยวนี้นะอยู่ๆก็ลูดลงมา นี่คุณนะพี่น้องตัวงูนะคุณนะโอ้แม่เบิ่งนกย่างแม่ป้านกย่างลงละสบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี เอฟ ซี มาทุกคนเด้อ สวัสดียามเช้าเนาะทุกคน ก็คือมื้อนี้เนาะเฮาสิพาทุกคนไปยามมองยามใส่นั่นเองเนาะทุกคนตื่นแต่เช้าเลย พอหันห้างมองไว้เนาะและใส่หันห้างไว้เมื่อวานอยู่หน้าเพื่อนทุกคน แล้วมื้อนี้เนาะน้องยูก็สิพาทุกคนมาเบิ่งว่าสิได้ปลาบ่เนาะทุกคน เดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกันเนาะบรรยากาศยามเช้าอยู่บ้านน้องแฝดเนาะทุกคน คือแบบมื้อนี้มีหมอกหลายอยู่ได้เนาะนี่พอหันก็ไปยามของพุ่นแล้วเนาะทุกคนอยู่พุ่นละเดี๋ยวน้องยูก็สิแล่นไปของพุ่นก่อน <laughs> นี่เอาเบิ่งกันสิถึกบ่อุ้ยได้อยู่เด้อดึงขึ้นสูงๆนี่ว้าปลาสกางสามตัวพุ่นนะอือมีจิ้มลิ้ม
ห้าตัว
พี่น้อง มองตอนนี้ก็ได้ทั้งหมดอยู่ห้าตัวเนาะโอ้ความว่าได้หลายนะ ไปเดี๋ยวเราก็สิพากันไปยามตอนต่อไปเนาะตอนที่สองนี่เบิ่งปลา โอ้ได้ปลาอันลามตัวหนึ่งส่วนหลายแล้วแม่นได้ปลาปลาอันที่ก็พอเพิ่น
ห้าตัว ราชการ
ปลาสกางเนาะนี่ไปเดี๋ยวเราก็สิไปยามตอนที่สองไปเบิ่งกันว่าสิได้บ่นี่ก็คือตอนที่สองนะทุกคน ตอนนี้ก็แบบเงียบเหงาแฮง <laughs> บ่ค่อยมีป่าเว้ยเนาะ นี่พี่น้องได้อยู่ก็ส่วนหลายถึกอยู่โซนฟากนั้นเนาะ ตั้งว่าสองตัวพู้นนะโอ้
สามตัวเลยเด้อ
สามตัวแล้ววะ สี่กับตัวอันเมื่อกี้นี่เจ้าจี้คิมเนาะ
อืม
มันเน่าหั่น มันบ่ได้ถึกมันมาติดหมองเอา <laughs> ตัวนั้นนะ ได้ๆส่วนหลายคือมักถึกแต่อยู่แจเนาะทุกคน เพราะว่าได้อีกตัวนึงละ แม่ก็มาเยี่ยมเบิ่ง <laughs> มาให้กำลังใจคุณสามีค่ะ <laughs> มันมีหมองเขาเจ้ามาหางอยู่เนี่ยเบิ่งไหม หางปะไว้นี่จนว่า โดกหมดเลย บ่มากู้เอาได้ปะอันนี้บ่ถูก หวังว่าถูกปะมื้อใดจักจึงสิมาปลดเอามื้อนั้นติบ่ <laughs> สิเฮ็ดเตอกินได้จะก็เบิ่งหมอขาดหมด เหลือแต่ตีนมันกับป้อมมันเจ้ามันถูกบ่เด้อ
ไปทางฟ้าหั่นข้าวเขาจะน้อย
ถ้าข้ออันนั้นบ่เข้าอยู่แล้ว เบิ่งว่ากล้วยของเฮาเป็นจักเครือหนึ่งสองจักเครือแม่เป็นมาก เป็นมากเอแฮง ปลูกปีหนึ่งทุกคนป๊าเป็นมากบักหลายกล้วยน้ำเนาะ ส่วนหลายเดี๋ยวนี้มักนิยมแต่กล้วยน้ำ กล้วยหอมมีกับปลูกพอได้กินเนาะแต่ว่าบ่ค่อยได้ขาย ส่วนหลายนะกล้วยน้ำนี่โอ้เขาได้ก็บ่พอกล้วยน้ำ ขี้เหงื่อเนาะอันตราย
ไป เหนือเด้อ
อ่ะ สุดละ ฮะ
มื้อแลงนี่
หมดตอนเด้อวะ
มื้อแลงนี่สิมา
หมดแบบงงๆ
มื้อแลงสิมาซื้ออีก
มื้อแลงสิมาเจออีกความว่าได้หลายแฮงอะนะ ได้ปลาสองตัวตอนนี้นะโอ้ยตอนที่สองนี่ได้ปลาสองตัวหลายแฮงหลายกว่าตอนทำอิฐ <laughs> ตอนทำอิฐยังได้หกตัว โอเคนะทุกคนเดี๋ยวเราก็สิพากันไปยาม อ่ะตอนแบบนี้เนาะไปเบิ่งกันว่าตอนหรือใส่ของเราสิได้บ่ปลานี่ก็สิเอาเมือปิ้งได้หลายแฮงมีแต่ปลาถึกใหม่ๆเนาะทุกคนบ่มีปลาตายจากตัวอีโหยิกหัวหมดอันนี้นะ
นี่น่ะมองผู้เด้อ
นะ
เขาหาก็มาซื้อนี่ได้
จะบ่ฮู้ เอาเมื่อวานนี้บ่มาซื้อว่ะ
เออ
เอาคิดว่าเมื่อวานมาซื้อเด้พี่น้อง
วันนี้พอดีได้มาซื้อ เขามายามองกูหมดละ
<laughs> แม่เขาพยายามมองแกหมดแล้วบ่สะพอเลยบ่ได้
อืมแม่ก็มันเกาะมึง
อืม มาสามสิเมื่อซี่วันนี้นะ <laughs> ก็คืออันหลานมาหรือคนหลานให้น้ำพ่อพ่อก็จะเอาไปเลยเพิ่นว่า ตอนนี้เราก็สิพากันไปนาเนาะไปยามซ้อนอยู่นาเนาะทุกคนไปเบิ่งกันว่าสิได้บ่เพราะว่าปลาของเฮาหันเฮาก็เอาเมื่อปิ้งไปที่เห็บหอยแล้วเนาะได้ทั้งหมดประมาณ อ่า เก้าตัวสิบตัวเลยเนาะพ่อเนาะ
ตัวครับ
เดี๋ยวเฮาสิพากันไปยามเบิ่งซ้อนแล้วก็ไปเบิ่งนาเนาะทุกคน ซึ่ง เฮาบ่ทันได้ไปนาตั้งแต่มื้อนั้นพู้นเลยมื้ออันพาทุกคนมาล่าสุดพู้นแหละจ้ะมาเซาะอัน มาเซาะเห็ดตาบพุ่นและสุดนี้ก็บ่ได้ บ่ได้ไปเบิ่งเลยมีแต่น้องบอมแล้วก็แม่ไปเนาะส่วนหลายนะ งามแฮงเนาะเขาเนาะหอมเนาะ หอมๆซะ มันกำลังคือผ่าวะแม่
นี่คือค่ะกำลังขึ้นเลย
กำลังขึ้นวะยังบ่ถึงผ่าซ้ำยังบ่โค้งซ้ำแม่ป๊าดโธ่ งามแท้งามว่าอันซ้ำเพออันเฮ็ดหน้าเพิ่นนี่น่ะหน้าเฮาคือว่าโบเบอเขี้ยวอีกสิวะ เบิ่งแม่พี่น้อง โบเขี้ยวเอาเท่เอาว่า
ข้างหน้าเลย
สามเพอที่เฮ็ดหน้าเพิ่นหั่นน่ะตุกกาเหลือหั่นน่ะ
วันเราบ่มีน้ำมันหก
อืมคิดว่าสิบ่อันกีบใหญ่เด้กีบใหญ่ละบ่นี่นะ
อืม
อืม มาสุดนั้นท่านยังน้อยๆอยู่ทุกคนแล้วก็ปลอดปลเล็ดคือสิตายแหละ มาสุดนั้นน่ะ
แม่มามื้อนั้นมื้อนั้นทำ เฮ็ดนี่นี่ แล้วก็อยู่
อืม บ้านอันนี้น้ำไหลลงนี่ นี่หน้าเขาก็สูงใหญ่อยู่ก็งามอยู่ บ่แม่นละบ่งามมันก็งามอยู่ มันกำลังขึ้นเนาะ อืมอืม งามเท่งามมาก ไหม เอาเฮ็ดหน้าของเขาเจ้าเขาก็ว่าหน้าเขาเจ้างามเฮ็ดหน้าเขาก็งาม ยองเด้พอมีกำลังใจเฮ็ดปีหน้า <laughs>
นี่เป็นงูเลยเด้อ
ตัวงูอันเด้องูเขาใส่หั่น
ก่อน
ลงพี่หางลง นี่ทุกคน เขาสิมายามใส่เนาะแม่นหางปะไว้นี่ อยู่นา
เราเพื่อนนี่
ปลา
บ่แม่นนะ น้ำ
ปลา
น้ำไหลลงป่าวะ
อืม
เขาคุ้นมานี่
โอ้เฮ ป่าคือสิหลายเนาะ สิลงไปยามใส่อยู่ หาลัดอยู่ปากเหมืองไว้ ให้เป็นคันว่าสิได้บ่ หาแต่มาห้างเป็นครั้งแรกเลยได้ที่ยามนี่แม่นบ่แม่
เออ
ครั้งแรกมือแรก
เป็นข้าวมา
คิดว่าแม่นเดือสเนาะเครื่อง <laughs> พกเครื่องมา
เอาเชื่อมัน
อืม อืม อืมโอ้ ได้อยู่บนนี้นะ รู้ไหมคือว่าเต็มเลย
ได้ที่ ได้ที่เท่า อ่า
โอ้ขี้เถ้าหายก็ว่าขยุง ตัวไล่บ่ไป อือ พี่น้อง สิได้บ่น้อ
นะ น้ำแต่เท่าบ่ร้อน
ความว่าหลายแหง ขี้เถ้าเด้ <laughs> แต่ป่านี่ยังบ่ฮู้เนาะว่าสิได้บ่ เสื้อจักอันแม่
สอง
ไอ้หนึ่งอยู่ซื่อ
อยู่ไหน
เออ
ร้อนนะ
ใจหลายขนาด ถังขี้ดินถังขี้เถ้า เดี๋ยวเราสิมาปึ้งก่อนเนาะว่าสิได้ปลาบ่ให้แม่โทกมันก่อน อุ้ยตัวงูเด้ตัวนึงหั่นแม่อุ้ยดิอุ้ยอุ้ยอุ้ยตัวงูแม่ ค่อยๆเด้อ อืม อุ้ยมีตัวงูน่ะพี่น้องตัวใหญ่อยู่แม่
นี่ว่า จะถามเมื่อกี้ค่ะ
พาอยู่ใส่นี่นะแม่ตัวปลาน่ะมาติสิเดี๋ยวนี้น่ะ จู่ๆก็ลูดลงมา นี่ พี่น้อง
รูดออกนี่ว่ะ
บ่ฮู้แต่ว่าลอยลอกๆแลกๆอยู่
อืม มันขึ้น
หืมปลาขึ้น
อืม
มาเอาเสื้อใส่ปลาลง
จับนี่มั้ย
จับเสื้อ
จับนี่ ไม่ที่เขียว หนักแค่หนักว่า หนักฝาสีไข่นะบ่
หนักที่ดิน หัดเทหัดวาเนาะ มีอยู่ว่ะ
ว้าแม่งเข้า มาฮู้ว่าที่นี่บ่มี
ทอกออกดู
ทอกปลาก็ออก เที่ยวบ่ตื้อ ยานจะงู
โอ้มันมีตัวงูตัวหนึ่งเขาอุ้ยยังบ่ตายอ๋อบ่แม่นตัวน้อยๆเด้อ
แน่ๆบ่ทันตาย
จับห้างมัน จับห้างมัน อุ้ยห้างกับหัวมัน นี่ค่ะนี่ คุณนะพี่น้องตัวงูนะ ตัวใหญ่แหง ว้าคืองูอันนั้นเนาะ คืองูอันเดียวก็เพิ่นเอิ้นว่างูอันงูเผา ได้อยู่ว่ะ คือมีจิ้มริมแท้
มัน ทำตัวงูลงหัวปลาเขาลง
แม่นว่ะ โอ้สะโพ ได้ตัวงูตัวนึงแล้วบ่ได้ปลาปลามันย่านงูเด้พี่น้อง ถ้ามันฮู้ว่าบ่เดือบ่ปลอดภัยมันก็บ่อยากลงเนาะ ลองเบิ่งมือสวยมาสิได้บ่เอางูออกล่ะ เห็นไหม ทุกคนงูตัวใหญ่แฮง คุณน่ะ โอ้ แม่ พี่น้อง นี่งูป่าตัวอันนี้
อืม
เออเออฟ้าวเด้
โอ้สูง บ่ได้ก็สูง
บ่ได้จักตัว ได้ปลาตัวเดียวของน้องยูคุบได้หั่น ไปสิพยายามอีกตอนที่สอง อ่าวันนี้คือว่าเป็นอันเดอนี่ น้ำซัดมาเข้าเฮียหมดว่ะ ป้า
เขา
จนบ่มีเนาะ
ปานขนาดน่ะไปพูดขนาด
จนบ่มีบ้าบัดอันนี้นะซุ่มใหญ่เท่ใหญ่ว่าความว่างามแหงพี่น้องมันเป็นเฮือปากเมืองเนาะ ตอนอิดคิดว่าสิบ่งามเลยได้เพราะว่าน้ำมายามใดก็ท่วมท่วมท่วมแบบพอ สุดปิด ท่วมจนว่าทิศนึงพุ่นนะทุกคน นอนอลืบอลาบอยู่บัดมันขึ้นมาแล้วปอเขียวหุบขึ้นเลย งาม งามแหงทุกคนปีหน้านี่สิได้เฮ็ดนาอันนี้แหละ <laughs> บ่เฮ็ดลางกว่านั้น หอมขนาด
โตสิถึงคนที่ตาย
ได้ตัวนึงเขาคุบเอา สิลงยามอันนี้ ได้อยู่วะอันนี้
นะปะปะ ไป
ได้อยู่วะ
นะที่ลงดอก
บ่ แล้วเธอจะโตป่าบ่ทันลง
ไป ย่ามันนะ
หลังจากที่น้องยูไปยามซ้อนกับแม่มาเนาะทุกคนเฮาก็สิพากันมาปึ้งตุงงัวก่อนเนาะก็คืองัวเอามาปะไว้ข้างประตูตั้งแต่มื้อนั้นเนาะทุกคน ก็คือแบบตอนนี้เริ่มตุ้ยขึ้นแล้วเนาะมี พี พี เอฟ ซี หลายคนแนะนำว่าซื้อเกลือมาให้มันกินนะทุกคนเกลือเป็นก้อนเนาะก็คือเคยซื้อให้เทื่อนึงแล้วทุกคนบ่แม่นเทื่อนึงหลายเทื่อเติบหั้นแหละแต่งัวน้องแฟดน่ะมันบ่คืองัวคนอื่นแม่นบ่ มันน่ะงัวคนอื่นน่ะหิวแล้วจึงมาเลียงัวน้องแฟดน่ะมันบ่เลียมันกัดกิน <laughs> มันเห็นกอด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 เลยแล้วคือกินหลายก็บ่ได้อีกเกลืออันนั้นน่ะทุกคนโอ้โหดแฮง และญาน่ะมี พี เอฟ ซี ว่าสิทำไมเลี้ยงงัวปล่อยให้จ่อยขนาดนั้นเนาะก็คือบ่ได้จะอยากให้จ่อยปานนั้นเนาะทุกคนแต่ว่า อ่าเตกี้เนาะงัวเลี้ยงงัวสมัยตะกี้คนก็นิยมเลี้ยงงัวหลายเป็นหลักเลยแหละอยู่เมืองลองซานก็อาชีพหลักคือเลี้ยงงัวเลยเนาะ แต่บัดนี้เนาะทุกคนเวลาก็ผ่านไปหลายปีหลายปีละคนเฮาก็แบบเริ่มพัฒนาเนาะตะกี้หันปล่อยได้เนาะทุกคนปล่อยได้ยามอันเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำหั้นนะเฮาก็ปล่อยออกเนาะแล้วบัดนี้นะคนก็เริ่มพัฒนาก็คือเริ่มปลูกยางเนาะทุกคนแล้วบัดนี้บ่มักล้อมรั้วเนาะก็สมมุติเฮาปล่อยหั้นน่ะแล้วเพิ่นว่าต้องคันว่าปล่อยน่ะต้องได้ไปปึ้ง ทางงัวผู้ใดกินยางหั้นน่ะก็คือเพิ่นสิจับ จับได้ก็ปรับใหม่จังซี่นะแล้วเพิ่นหั้นน่ะบ่มักล้อมรั้วเนาะทุกคนคันปล่อยไปเด้อเฮาก็ต้องได้ไปปึ้งไปแยงไปล้อมรั้วให้เพิ่นจังซี่นะแต่ละคนเอ้าพี่น้องเฮ็ดบ่แม่นน้อยๆเนาะส่วนยางพัน สองพันจังซี่นะบ่ล้อมรั้วแล้วเฮาสิไปล้อมรั้วให้เพิ่นก็บ่ไหวจังซี่นะแล้วยามปล่อยแล้วมันบ่ได้ปล่อยแล้วบัดนี้แล้วมันต้องได้ขังตลอดหมดปีเนาะขังน้องแฝดน่ะพัดเป็นขังอันครึ่งนึงหั้นน่ะปลูกยางหมดแล้วตะกี้หั้นก็บ่ได้ปลูกยางก็สิพอกินเนาะหญ้าเนาะแล้วบัดนี้มาปีนี้หั้นเอาปลูกยางขังหั้นน่ะขังเลี้ยงงัวแต่อันปกติหั้นน่ะ แล้วเราก็เลยว่าขังอีกเอ่อครึ่งนึงไว้ให้มันกินแล้วคนก็แบบโอ้ยมันก็เลยจ้อยอุ้ยทุกคน นกย่างลงเลยเด้อพุ่นน่ะพี่น้อง นี่เดี๋ยวสิพาทุกคนไปเบิ่ง และบัดนี้ก็คือมาเรื่องงัวต่อเนาะเรื่องงัวหั้นน่ะมันก็แบบบ่ได้มีหญ้าให้กินทุกคนเสียเอาออกก็เอาออกบ่ได้เนาะเพราะว่าส่วนอ่าอันนี้ก็คือเฮามาลมกับพ่อตู้เพิ่นไปอยู่นำเฮาแล้วลมพ่อตู้ก็แนะนำให้ไปเอาไว้อยู่ข้างประตูหั้นก็เลยว่าพากันเอามาไว้แล้วมันกินมีหญ้ากินเนาะทุกคนคันที่ขายเด้อก็ขายบ่ได้เพราะว่าเขาเจ้าให้ราคาถูกโพดเนาะ ขายได้หั้นแหละแต่ว่า ทุกคนเอาถ้าสมมุติตัวซำนี้นะปกตินะมันสิได้อยู่ประมาณ สี่หาห้าล้านอยู่หรอแล้วเพิ่นสิมาตีราคาเฮ้อมันเป็นตัวจ้อยเดี๋ยวจะเนาะเพิ่นมาตีราคาเฮ้อก็สิได้อยู่ประมาณ สองล้านจะสิเอาพี่น้องเลี้ยงงัวมาแต่ว่าสามปีสี่ปีก่อนสิได้สับตัวสำนี้นะมาได้สามล้านสมัยนี้ก็แบบโอ้ทุกคนก็อาจจะฮู้แล้วเนาะเศรษฐกิจเงินเฟ้อสามล้านมันก็คือแบบ กำแป๊บเดียวก็หายนะ มันหลายอยู่ค่ะเทียบเพิ่งสมัยตะกี้แต่ว่ามันก็ได้น้อยค่ะเทียบสมัยนี้เนาะเพราะว่ามันเงินเฟ้อนะ โอเคเนาะทุกคนเฮาก็สิเบิ่งงัวคือมีงัวอยู่อยู่นำกันนี่ทั้งหมดก็เกือบฮอดสาวสามสิบตัวนี่แหละเนาะเพราะว่ามีงัวอาแด้กับงัวอาวแด้เนาะ แล้วก็งัวน้องแฟดอีกที่ปลายตัวงัวอาวอีกหกเจ็ดตัว แล้วก็งัวอาวอีกผู้นึงแหละหลายคนมาก่อกันอยู่นี่เนาะก็แต่ว่าขังนี่มันเป็นขังกว้างขังประตูเนาะ ก็เลยว่าไข่แต่ว่ามีหญ้ามีหญ้าหลายก็เลาะอีกได้นี่นะ มีหญ้าหลายก็เลาะอีกได้นี่อุ้ยงัวเฮาวันนี้นะ ป้าจนบ่จื้อพี่น้องความมันตุ้ยน่ะ โอ้ทุกคนเคยเห็นบ่อันตอนนั้นน่ะ sexy lady น่ะเลือดตะกระดูกอันน่ะทุกคนเดี๋ยวนี้มันมีอันขี้โพนขึ้นมาแล้วเด้อเนาะ โอ้ไวบ่าเว้ย จนบ่จื้อมันย่างมาหาเจ้าของมันเอง <laughs> บ่จื้องัวตัวเอง งัวตัวใดก็ตุ้ยแห้ง อันนี้จะเป็นงัวอาแล้วตัวตุยตุยเด้อทุกคน งัวน้องแฝดหากะฟื้นตัว <laughs> สาเหตุที่แบบเลี้ยงงัวทำไมจ่อยบ่ได้อยากให้จ่อยเด้อทุกคนแต่มันบ่มีขังอีหลีเนาะสิปล่อยก็ปล่อยบ่ได้เบิ่งนกย่างแม่ป้านกย่างลงละสี่ตัว อืม ฮู้มันมักละเลาะกินเห็ดอันเห็บงัวนะทุกคน ตอดกินเห็บงัวหลายได้งัวงัวอยู่นี่แล้วนกย่างมักลงอยู่นี่นะหลายหลายเลยแต่ละปีเนาะ ไปทุกคนเดี๋ยวเราก็สิกลับและนับงัวครบก็ได้เนาะ โอเคเด้อทุกคนคลิปนี้เราก็สิลาทุกคนไปก่อนเด้อเนาะฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ครอบครัวน้องแฟดเด้อสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีบ๊ายบาย